แทนแทนแทน มาแล้วครับ โอ้โห โอ้โห มะม่วง มะม่วงยักษ์
ยักษ์มัน
มะม่วงอะไรนะ
ยักษ์มัน
โอ้โห ลูกใหญ่ไหม
มะม่วงยักษ์มัน
ลูกนั้นประมาณกี่กิโล ประมาณ
ประมาณโลนึงเนี่ย
น้ำหนัก โอ้โห ประมาณน่าจะโลกว่าได้เนี่ย โอ้โห
ห้าลูก
ห้าลูก
ห้าลูก 5 โล เอ้ย ห้าลูก 5 โล
ห้าลูก 5 โล โอ้โห มะม่วงยักษ์มัน ลูกโตๆ จากอำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ขอบคุณเพื่อนรักที่ส่งมะม่วงยักษ์มันอร่อยๆ มาให้ทานนะครับ นี่ครับ การที่เรามีเพื่อนดี
ลูกใหญ่
ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เขาก็คิดถึงเรานะครับ แล้วก็ส่งมาให้เราได้รับประทานนะครับ มะม่วงยักษ์มันครับ ลูกโตๆ
หมดละ
สวัสดีครับ